ซ่า มายำ
ซ่าตี้ไหนมาซ่า คิงมาซ่าห้าอย่างนี้ เดี๋ยวตำรวจยาบไปหา บ่ฮู้เรื่องตวยเนอะบ่า
อ้าว ก็ตะกี้บอกว่าใหญ่ เปิ้นจวนไปซ่ากลางโต้ง จวนคุณไปซ่ากลางโต้ง ไปยำกลางโต้ง แล้วคุณยังบ่เอา คุณบอกว่าไปเซเว่นนี่ไปได้กะ
คิงนะเป๋นคนเอ่ย เอาไปซ่าหน้าเซเว่น
อ้าว แล้วคุณก็ว่าไปก็ไป ไม่ใช่เหรอ
เออ
อ้าว ผมมันคนจริง
ฮะ ก็จริงเหรอ
อ้าว มา
เออ
ตามซื้อข้าวนึ่งมาเลยกิโล หวดกั๋นเนี่ยบอก
ซ่าเลย
อ้าว ตักมายำเลย อ้าว ซ่ายำเลย เหี้ย ซอยอย่าง
คิงซอยอย่าง
ใบมะกรูดอะ
ซ่าจิ๊นใผมาใส่ใบมะกรูด
มะนาวแล้วก็
มะนาว เมา มาใส่
เออ มันเป๋นลำ
เออ เปิ้นบ่ใจ้ใส่กั๋น ซ่าจิ๊นใส่ใบมะกรูด บ้านคิงอันเนี้ย ใส่ใบมะกรูด ซ่าจิ๊น
กับ
ลำก็ดีคิงตัก ไปฮากเลียดคนเดียวคิง ใส่ใบมะกรูดเนี่ย
นั่นน่ะ เพราะมันหอมอะ
มาใส่อะ
เออ มาใส่
บ่ใส่ใบมะกรูดอะ
มาใส่
นี่อู้แต๊เลย
มะนาวเหรอ
ลุงชัยนี่อู้ซื่อๆ คนเมืองร้อย เพราะว่าไง ก๋านทำกับข้าว ก๋านปรุงอาหารเนี่ย อู้ซื่อๆ มันจ้าง บ่ต้องใส่ใบมะกรูดอะ คิงไปเอาต้นมันมาเลย ใส่ต้นมันเนาะ
<laughs> นึกมันกิ๋นคนเดียวมัน
อ้าว
ซ่าจิ๊น
ใส่ต้นบะกรูดเลย บ่ต้องใบ ใบมันน้อย
เออ ซ่าจิ๊น
ใส่ได้ก่อ ต้นบะกรูด
ใส่ก่ะ ได้หมดแล้ว
ก็มันหอมอะ
เออ กิ๋นคนเดียวเอง
เอาบ่า ใส่ต้นบะกรูด โอเคไป เดี๋ยวไปเอาน้ำเพี้ยมา เดี๋ยวจะปรุงละ มา ผมเดี๋ยวจะมาดูนะครับ ขั้นตอนนะครับ การปรุงรสนะครับ ของเมนูซ่านะครับ ซึ่งเป็นเมนูทางเหนือบ้านเฮานะครับ นี่เลยครับ จึ๊บ นี่นะครับ พริกลาบ ครับผม นี่นะครับ ซึ่งจะนำนะครับ พริกลาบนะครับ พริกลาบนะครับ ลงมาคลุกนะครับ กับน้ำเพี้ยนะครับ ต้มสุกนะครับ น้ำเพี้ยต้มสุกนะครับ ส่วนเลือดนะครับ แล้วแต่คนกิ๋นเลยนะครับ แล้วแต่แต่ละพื้นที่นะครับ ตี้เปิ้นมัก ตี้เปิ้นกิ๋นโหด กิ๋นโหดนะครับ กิ๋นแบบโหดๆ เลยนะครับ แต่ทางด้านของผมน่าจะบ่ใส่นะครับ ของผมน่าจะบ่ใส่นะครับ นี่การปรุงนะครับ ใส่เทพริกลาบนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันเติมได้ตอนหลังนะครับ รสชาตินะครับ ของพริกลาบนะครับ จะมีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอม เผ็ดร้อนแรงนะครับ นะครับ ก็จะปรุงรสด้วยเกลือนะครับ เกลือ เกลือก็จะใส่นะครับ ประมาณ 1 ช้อนนะครับ แล้วก็ชูรส ตามด้วยชูรสเลยครับ ชูรสก็ประมาณนี้นะครับ ครับผม ส่วนน้ำปลาเดี๋ยวตบท้ายเลยครับผม ใส่เกลือต้องใส่น้ำปลาด้วยนะครับ นะครับ คลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากัน ครับ ก๋านยำนะครับ ถ้าจะยำนะครับ คือได้รสชาตินะครับ ต้องไปก๋างต้ง ไปก่อ ไปยำก๋างต้งหื้อกำบ่ นี่หยัง
ไป
เพราะว่า
บ่ไป
ไปหื้อกำบ่ได้กา เฮาไปยำ ขี้คร้าน มันบรรยากาศมันดีนะ
เออ มันบรรยากาศอะหยัง ฮากเลียดใส่อะหยัง หญ้าอะหยังใส่อะหยัง บ่ได้ก็ก๋างต้ง ก๋างต้ง เปิ้นปลูกข้าวอะ คิงบ่หันนะ
เฮาไปผ่อวิว มันจะได้ฟีล
เออ
รสชาติตวย
เออ
ไปกำ เขาว่าไปยำหน้าเซเว่น
ไป ตี้เซเว่นป่ะ
เออ ไปเซเว่น ไปยำหน้าเซเว่นเลย
เออ
ไป ซ่าเซเว่น ซ่า มายำ
ซ่าตี้ไหนมาซ่า ตี้มาซ่าห้าอย่างนี้ เดี๋ยวตำรวจยับไปหา บ่ฮู้เรื่องตวยเนอะบ่า
อ้าว ก็ตะกี้บอกว่าใหญ่ เปิ้นจวนไปซ่าก๋างต้ง จวนคุณไปซ่าก๋างต้ง ไปยำก๋างต้ง แล้วคุณยังบ่เอา คุณบอกว่าไปเซเว่นนี่ไปได้กา
คิงนะเป๋นคนเอ่ย เอาไปซ่าหน้าเซเว่น
อ้าว แล้วคุณก็ว่าไปก็ไป ไม่ใช่กา
เออ
อ้าว ผมมันคนจริง
ฮะ ก็จริงเหรอ
อ้าว มา
เออ
อ้ามซื้อข้าวนึ่งมาเลยกิโล หวดกั๋นเนี่ยบอก
ซ่าเลย
อ้าว อ้าว ตักมายำเลย อ้าว ซ่ายำแหละ ซ่าหน้าเซเว่นครับ ได้รับคำท้าจากวัยรุ่นลาวา ชัยลาวา ครับผม ซ่า เข้าใจ๋แล้ว ตำรวจก็จะมาฮะ
โอ้ ห้ามไปกั๋ว
ซ่าเอา ครับผม โอ้ นี่ดี อย่าตกมาให้หมดอะเนอะ เมนูซ่า วันนี้นะครับ มายำนะครับ หน้าเซเว่นนะครับ เพื่อมันจะได้ฟีลนะครับ อาหารการกินนะครับ ครับผม ซ่าหน้าเซเว่นกันเลยครับผม รสชาตินี่ไม่ต้องอู้ถึงครับ เอาใส่บ่ะ ใส่อี้บ่ ใส่บ่
หมดเลย
เอา เอาข้าวมาหวดกั๋น กำเนี่ยบ่ เอาไว้ใหญ่
กิ๋นบ้านบ่อะ
เอา แน่นอนกะ
เออ
เพราะว่ากิ๋นนี่
กิ๋นบ้าน
กิ๋นบ้านเนาะ กิ๋นนี่เพราะอย่างถือว่ากิ๋นนี่
เออ เมา
เอาไปยำในเซเว่น เอาไปโกนในเซเว่นบ่
เมา
ป่ะ เอาไปโกนในเซเว่นอีกครับ
เอา มันเหม็น
เพื่อจะเดือดเฮาอะ
เออ
สาบเข้าไปถึงตางในก่อ
โอ้
ไปถามกำชัย ไปถาม
มาถาม คิงไปถามคนเดียว คิงเก่งอย่า ไป ลุกไปถามคนเดียว
กำ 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 มาปรุงเพิ่มเลยนะครับ น้ำป๋านะครับ อ๋อ จิมผ่อ จิมผ่อมือ ยุบ
ครับ
อ๋อ จิมผ่อ ลำอ่ะ นี่แหม นี่กิ๋นดิบว่ากิ๋นสุก
กิ๋นดิบครับ
กิ๋นดิบอะ
ครับ
อย่าหื้อคั่วจ๋นหมดละ
นั่น